สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้สินค้ามาใหม่ค่ะ สภาพสวยนะคะ รถปี หกหนึ่ง ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานน้อยมากๆนะคะ เก้าสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสวยมาก มีรอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดค่ะ สีตามสายเลสนะคะ ตัวนี้เป็นสีทองนะคะ คือแบบเดิมคู่ตัวของรถเลยนะคะ แล้วตัวนี้บอกเลยราคาดีมากๆค่ะ คัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงแน่นอนค่ะ ราคาสามารถจับต้องได้แน่นอนนะคะสำหรับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สี่ สูบรุ่นใหม่ใช้งานน้อยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ เก้าสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เก้าสิบหก ชั่วโมงเท่านั้น เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ที่มือนะคะ ท่านใดที่เป็นมือใหม่หัดขับนะคะ ตัวนี้น่าใช้มากๆ แล้วก็ระบบเกียร์ค่อนข้างใช้ง่ายนะคะ ก็สามารถที่จะทดลองขับได้เลยนะคะ ดูสีสันของรถค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เก้าสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้า วันนี้คัดมาให้แล้วนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อรถสวยมากๆนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกเต็มนะคะ ตัวนี้ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังนะคะ สวยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้สวยแล้วก็ราคาดีมากๆ เนี่ยตามหัวน็อตยังเป็นสีทองอยู่เลยค่ะ เก้าสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ด้านหลังของรถนี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนี่สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ตัวนี้รับประกันได้เลยนะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ มาพร้อมโรตารี่นะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะคะ เป็นโรตารี่จอบหมุนนะคะ ตัวนี้ ใบเต็มนี่ค่ะ สภาพสวยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ ใหม่ๆ เดิมๆ นะคะ ราคาไม่แพง ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน ตง สี่เจ็ดศูนย์แปด จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ได้รถคันนี้แน่นอนนะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ คือแบบสวยเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ใหม่มากๆนะคะ และเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบนะคะ สีตามหัวน็อตนี่เป็นสีทองอยู่เลยนะคะ เราพยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อท่านไหนที่ อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้า สามารถโอนจองโอนมัดจำกันได้เลยนะคะ รับประกันได้คันนี้สวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ มีโอนจอง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจโทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจก็โทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ มีค่าแนะนำ ห้าพัน บาทนะคะ ใครแนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้สวยๆ เก้าสิบหก ชั่วโมง ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ